โปรบ้าเลือดอาจจะหายไปหน่อยนะครับ แต่โปรบ้าเลือดนี่คือข้อมูลจากเว็บไซต์ droidsans ครับ สิบ เมก ซิมใหม่นะครับของ เอ็น ที หรือ Cat จับมือกับ ที โอ ที ครับ สมัครตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาครับ มาเริ่มกันเลยครับ ที่ผมอธิบายเบื้องต้นนะครับ เอ็น ที คือ ที โอ ที กับ Cat มารวมเป็นผนึกเป็นอันเดียวกันนะครับ โปรนี้เป็นโปรที่ดีมากเลย สำหรับคนที่สมัครโปรใหม่ ต้องสมัครโปรใหม่แน่นอนวันนี้คือโปรใหม่แต่สมัครเบอร์ใหม่ด้วยครับเขาต้องการเปิด เบอร์ใหม่ครับผม โอเคเน็ตไม่อั้นสูงสุด สิบ เมก ในระยะเวลา สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน กดดอกจัน แปดหนึ่งหนึ่ง ดอกจัน ศูนย์ศูนย์สอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ อันนี้คือรวมแวตแล้วนะครับ ซึ่งนี่คือข้อดีมากๆ จ่ายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าปีโปรเสริมนะครับ สิบ เมกนะครับ โทษนะครับ โปรเสริมนะครับ หนึ่งร้อย เมก โปรเสริมนะครับ หนึ่งร้อย นาที ห้าสิบ บาท ใช้ได้ สามสิบ วัน กดดอกจัน แปดหนึ่งสอง ดอกจัน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนมีแบบมีแบบที่สองนะครับ คือต้องการโทรเยอะหน่อย เราจัดโทรให้เลยครับ สองร้อย ยี่สิบ นาทีนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้ได้ หนึ่ง เดือนเหมือนกันนะครับ หรือ สามสิบ วัน กดดอกจัน แปดหนึ่งสอง ดอกจัน ศูนย์ศูนย์สอง สี่เหลี่ยมนะครับ ก็สามารถ ไปโทรแล้วก็ ใช้ได้ยาวครับผม ตัวนี้เขาก็บอกวิธีการเรียบร้อยนะครับ ว่าใช้ได้ หนึ่ง ปีในโปรนี้นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนโปรบ้าเลือดนะครับ ที่หรือใช้เวลาได้ช่วงเวลาหนึ่งปี แต่โปรบ้าเลือดจะแตกต่างกันคือทางค่ายได้ขยายระยะเวลา เลยนะครับ อันนี้คือที่แตกต่างกัน แต่ไม่มั่นใจว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ไม่รู้ว่า เอ็น ที หรือ Cat และ ที ที รวมกัน จะ ขยายระยะเวลาหรือไม่นะอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ส่วนโปรบ้าเลือดอันนี้คือน่าจะหมดไปเรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะแนบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้แนะนำนะครับ ไปในคำอธิบายเช่นเก่าเช่นเดียวกันครับ อันนี้ได้สมัครแค่ถึงโปรที่ สิบห้า มีนานี้นะครับ ก็ ใครมีโปรบ้าเลือดใครต้องการเน็ต ซิมนะครับ ก็ เติมได้เลยครับ แนะนำครับ แนะนำครับ แต่ แนะนำว่าสัญญาณบางที่ก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Samuel Gadgets นะครับ เจอกันวันพฤหัสหน้าครับ ช่วงเช้าครับ สวัสดีครับ